สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดสามห้า มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ อ่อนตัวลงมาถึง สิบจุดแปดห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ถูกกดดันจากถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐ มีการส่งสัญญาณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หลังจากประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาด ทั้งนี้เฟดมีการส่งสัญญาณถึงแนวโน้มเศรษฐกิจในทิศทางที่ดีขึ้น ประกอบกับลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลง และอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ การส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวทำให้นักลงทุนคาดการณ์เพิ่มมากขึ้น ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนธันวาคม ทั้งนี้หลังจากการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีการทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สอง เดือนครึ่ง ประกอบกับผลสำรวจของนักลงทุนในตลาดซื้อขายล่วงหน้าการเงิน มีการปรับตัวเกี่ยวกับการคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมประจำเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้นจากระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมา หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ หกร้อยเก้าสิบสี่จุดสามสี่สี่ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิม ที่ระดับ เก้าพันแปดร้อยสิบสี่จุดสองศูนย์ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ ห้าจุดเก้าสอง บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์แปด ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าสอง จุด มีการบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์เก้า จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสองศูนย์ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองแปด ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด มีการบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดแปด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำถูกกดดันหลังจากเฟดคงอัตราดอกเบี้ยแต่ส่งสัญญาณพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนธันวาคม คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี มีมติลงคะแนน เก้าต่อหนึ่ง ในการประชุมวันนี้ โดยตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่การส่งสัญญาณเกี่ยวกับการพิจารณาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปในเดือนธันวาคม ส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐทะยานขึ้น และกดดันทิศทางราคาทองคำอย่างชัดเจน ทั้งนี้ถ้อยแถลงของเฟดมีการบ่งชี้ถึงการตัดสินใจว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปหรือไม่ ซึ่งเฟดจะประเมินความคืบหน้าที่เกิดขึ้น และคาดการณ์ว่าจะสามารถบรรลุเป้าหมายการจ้างงานที่ระดับสูงสุดและอัตราเงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เฟดมีความวิตกกังวลลดลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับภาวะผันผวนของตลาดเงินและตลาดทุน ขณะที่แนวโน้มเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวโดยเฉพาะจีนมีแนวโน้มลดลง และส่งผลให้โอกาสที่เฟดจะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เพิ่มสูงขึ้น เมื่อ ไอ เอ็ม เอฟ ชี้เศรษฐกิจจีนมีแนวโน้มขยายตัวมากกว่าคาดในปีนี้ และอาจแตะระดับที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้อำนวยการการเงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ มีการเปิดเผยว่าเศรษฐกิจจีนมีโอกาสขยายตัวมากกว่าที่มีการคาดการณ์ ทั้งนี้เขากล่าวเสริมว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนที่ระดับ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจีนสามารถขยายตัวได้มากกว่าที่ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ไว้ที่ระดับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และอาจโตใกล้เคียงถึงระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การกลับมาอ่อนค่าของค่าเงินบาท หลังจากเฟดส่งสัญญาณจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนธันวาคม ได้เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงหนุนและก็พยุงราคาทองคำภายในประเทศไว้ หลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดส่งสัญญาณที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไป ทั้งนี้ดีลเลอร์คาดการณ์ว่าในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าทดสอบระดับ สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ และมีกรอบแนวต้านหรือการแข็งค่าที่ระดับ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ โดยวันนี้นักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตลาดหุ้นไทย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านบาท และขายสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ เก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม พันล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป มีการขายสุทธิ สองจุดสองสาม พันล้านบาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำแกว่งตัวค่อนข้างมากเบื้องต้นหากทะลุโซนระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปได้ มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง ยังคงเผชิญกับแรงขายหรือการอ่อนตัวลงทั้งนี้ให้จับตาโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของวันนี้ โดยหากราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุดโซนดังกล่าวอาจเข้าเสี่ยงซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นจากการดีดตัว แต่อย่างแล้วหากหลุดในส่วนของโซนดังกล่าวอาจจะชะลอการเข้าซื้อและพิจารณาในส่วนของโซนแนวรับถัดไป สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ